วันนี้เรามาทำยำขนมจีนนะคะ ยำขนมจีนของเราก็ เอ่อมีส่วนประกอบดังนี้นะคะ เราใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เพิ่มความหวานนะคะ ของขนมจีนของเรานะคะ นะคะ ใส่เสร็จแล้วเราก็ทำการคนให้เข้ากันนะคะ คนๆให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ จากนั้นเราก็บีบน้ำมะนาวนะคะ นะคะ เราบีบมะนาวให้ให้หมดเลยนะคะ มาลูกหนึ่ง แล้วก็ใส่พริกแห้งนะคะ คนๆให้เข้ากันนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ เราก็ใส่ใส่นะคะ จากนั้นก็ใส่ เอ่อ เส้นขนมจีนนะคะ นางเอกของเรานะคะ แล้วก็ต่อไปก็ขึ้นช่ายนะคะ เอาหอมแดงแล้วก็ เอ่อ ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ ใส่ผักต่างๆให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ปลาทูเลยนะคะ ใส่ปลาทูเสร็จเราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จัดใส่จานนะคะ พร้อมรับประทานนะคะ เราก็จัดใส่จานให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเราที่เราจะรับประทานให้อร่อยนะคะ
Satu,
มันก็
satu.
จะออกหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทานเลยนะคะ โอเคค่ะ